อะไรให้เกิด้นได้ไม่หนอกชาวคนไทยมันมีแต่ต้นตีนสมมมันก็จะนัะ้งแต่ไม่รู้ว่าเขาว้วมาจะไปออกน้ำฮะเกินเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำอ๋อเต็มปากเต็มคำเลยเมื่อกี <laughs> ้ ไอ้ราชาหูกรบอ่ะมันจะค้างเสรไปแล้วถึงสอสามวัน้วกพูดถึงราชาหูกรบแล้วกูหาราชาหูกรบกูจะหลุดเออไอ้ี้ยราชาหูกรบจะเที่ยอะไรกูรู้แต่อะไรปัห เก็บแม่ซึ่งเ<อ>ม็ดนะขอบคุณครับอำไปขายดีกว่าขอบใจ <c oughs> พี่ตีธนาคารกันมาแบมจะไปขายทีแล้วขายอีกสามเม็ดซีได้เป็นคาบิงาเตามัน รันมากอืมติดแตก้องตัดได้หรอตีเลยเปติด ไม่เอาแนละ้วตีเจ็ดแตกหมดอ่ะอืมจะเอากระพูดไปเอ้ยยังรับอ่